พี่เฟย์พี่เฟย์จะไปไหนเนี่ย
Hi baby ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่นครปฐมค่ะ บริษัท Dr.Jel นะคะ OEM แบรนด์กลางๆ แต่ว่า ป๊อปมาก ตอนนี้เศรษฐกิจนะของเขานี่สินค้าเขาดีงามมากเจริญเติบโตมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันข้างในนะคะ ลูกๆคุณแม่นะคะ ลูกสาวลูกชายของแม่เฟรญ่ามารวมตัวกันที่นครปฐมค่ะ มา welcome ฮัลโหล ดรเจลสวัสดีค่ะอู้ยตายนี่
สวัสดีครั บ
ได้เจอตัวจริงแล้วนะคะ ดรเจล เจ้าของแบรนด์ Dr.Jel นะคะ บริษัทเขาเนี่ยเติบโตเร็วมาก จะบอกให้ พี่เฟย่านะต้องขอบคุณดรเจลมาก ๆ เลย พี่อายุเล็ก
ครับผม
ๆเนาะแต่ว่า ได้รับเกียรตินะ จากน้องชายที่เป็นด็อกเตอร์ บริษัทใหญ่ยักษ์ที่นครปฐมเนี่ยให้เกียรติมาถ่ายทำคลิปรีวิวสินค้านะพี่จะบอกว่าเฟย่าเนี่ยเป็นคนชอบดูคอนเทนต์ต่างๆใน TikTok นะตั้งแต่เข้ามา TikTok เนี่ยชอบมาก มีอยู่คลิปหนึ่งของดรเจลเนี่ยขึ้นมาหน้าจอโทรศัพท์วันนั้นเปิดเข้า TikTok พอดี เห็นผู้ชายคนหนึ่งมานั่งอธิบายถึง อาหารเสริมวิตามินแร่ธาตุต่างๆเนี่ยนะคะเราก็จะโอ๊ย เป็นสายให้ความรู้ชอบจัง เราจะได้มีความรู้ติดตัวไว้บ้างเนาะไปดูสินค้าเขานะ ตัวหนึ่งที่พยาชอบมากเลยรู้ไหมคะ เจลล้างหน้า ทุกคนรู้ไหมคะ ตั้งแต่ 19 มาถึงอายุนะคะ ยัน 53 เนี่ย เพิ่งจะเจอเจลล้างหน้าที่ถูกต้องกับหน้าผิว ที่ถูกต้องกับผิวหน้าเฟย่ามากที่สุด และเป็นของคนไทยด้วย เดี๋ยวยังไงอ่ะต้องให้ดรเจลเขาแนะนำว่าส่วนผสมเป็นอะไรบ้าง เฟย่าก็ไม่อยากจะเป็นแบบแนวอวดรู้เนาะเพราะเราอ่ะไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ ก่อนจะทำคลิปต่อๆไปรีวิวให้เขาเนี่ยก็ต้องขอความรู้จากเจ้าของแบรนด์เขาซะก่อน Welcome ค่ะลูกๆ มาดูข้างในสินค้าเขาเยอะแยะมากเลย แล้วตัวจริงหล่อมากเธอแน่นบึกเลยค่ะ Welcome ลูกๆป่ะ ว้าวดรเจล สินค้าบริษัทน้องคือเยอะมากเลยนะคะ
อันนี้ส่วนหนึ่งฮะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งใช่ครับ
แค่ส่วนหนึ่ง โอ้ตายแล้ว my god เพิ่งรู้
หลักๆก็ ถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยนับเป็นแบรนด์ที่ต่างกันเนี่ยอยู่ประมาณ1,000กว่าแบรนด์ตอนนี้
พันกว่าแบรนด์
ใช่ครับ
ผลิตที่นี่หมดเลย
ผลิตที่นี่ทั้งหมดครับ 100%
อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
โรงงานได้มาตรฐานที่สุดแล้ว
ใช่ มีทั้ง ISO GMP HACCP ฮาลาลครบทุกอย่างครับ
เลิศ สำหรับคนที่ติดตามเฟย่าอยู่นะ และอยากไม่มีแบรนด์ของตัวเอง ไม่มีสินค้าของตัวเอง ไอสายเล่นเพื่อความบันเทิงนะ สายเล่นไลฟ์สดสนุกสนานกันแล้วแต่คนที่อยากมีรายได้นะฮะ ชอบแนวเดียวกับเฟรย่าเนาะก็คือสุขภาพความงามแฟชั่น สนับสนุนสินค้าของไทยเราเนี่ยนะคะ ถ้าสนใจเนี่ย Dr.Jel ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่หนูสามารถนะ หรือถ้าคนชอบใช้แบบว่าอยากหาสกินแคร์ใช้ดีๆในออนไลน์ และติดตามเฟย่าอยู่ เชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เฟย่าทำและพูดเนี่ย สินค้า Dr.Jel ก็เป็นสินค้าหนึ่งที่ใช้ดีเหมือนกัน อันนี้สำหรับคนซื้อกินซื้อใช้นะคะสำหรับเฟย่าก็คือเป็นแนวสายฝอเนาะก็จะนำสินค้าเนี่ยของคนไทยเราเนี่ยออกสู่ตลาดต่างประเทศนะคะแต่เวลาไหนตอนไหนยังไม่บอกค่ะ ตอนนี้ปีนี้นะมาเรียนรู้สินค้าต่างๆก่อน แล้วก็ขอความรู้จากเจ้าของแบรนด์เขา สิ่งหนึ่งที่เฟย่าชอบนี่เจลล้างหน้าตัวนี้นะคะอยากจะขอคำแนะนำจากดรเจลเลยว่าฮันนีมูนเนี่ยคืออะไรส่วนผสมมันเป็นอะไรทำไมมันถึงดีรสประเสริฐศรีต่อผิวหน้าพี่เฟย่ามาก
อื ม ครับผม จริงๆต้องบอกว่าตัวเนี้ยเราไม่ได้ทำขึ้นมาขายตั้งแต่แรก
เอาเหรอฮะ
จริงๆเป็นการทำใช้เองครับ เพราะว่าแฟนผมเนี่ยชอบใช้พวกแบบเจลล้างหน้าหรืออะไรพวกนี้เหมือนกัน
เหมือนพี่เลยค่ะ
ทีเนี้ยเขาก็ใช้ยี่ห้ออื่นนู่นเนี่ยก็ยังไม่เจอยี่ห้อที่ชอบเลยจนเราพัฒนาสูตรแล้วก็ทำให้เองซึ่งตัวเนี้ยเป็นสารสกัดจากน้ำผึ้งอากาเซีย ซึ่งเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็เป็นน้ำผึ้งที่อยู่ในตำราอายุรเวทตั้งแต่สมัยแบบโหหลัก
เลิศ เลิศ
3-4 พันปีเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ความบริสุทธิ์ความเป็นธรรมชาติถึง 97% แล้วก็ไม่มีพวก
เลิศ
SLS หรืออะไรพวกนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือ
ดีเห็นไหม
ล้างไปทุกคนจะรู้สึกว่ามันนุ่มแล้วกลิ่นที่ได้กลิ่นขึ้นมาเป็นกลิ่นของน้ำผึ้งแท้
ที่พี่พยาชอบนะคือหนึ่งเวลาเราใช้เซรั่มหรืออะไรเนี่ย
ๆครับ
ต่อจากเนี้ยค่ะ ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเปิดที่ดีมากเซรั่มยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นแล้วก็แต่ มันก็จะเห็นผลชัดขึ้นถ้ามันผิดพี่นะถ้าผิดตั้งแต่เจลล้างหน้าแล้วอันอื่นไปต่อก็ไม่ได้ละนะ
ใช่ ต้องบอกว่ามันเป็นการทำความสะอาดหน้าครั้งแรกก่อนที่เราจะบำรุงอะไรไปก็แล้วแต่ถ้าสมมุติเราล้างหน้าไม่เกลี้ยงหรือเจลล้างหน้าที่ไม่ค่อยดีก็ไปชะล้างสิ่งสกปรกได้ไม่หมดเวลาเราทาครีมไปสิ่งสกปรกก็ถูกหมักหมมในรูขุมขนเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้สำหรับcleansing make up ด้วยไหมคะ
ใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อม้วนเดียวจบ
ม้วนเดียวจบเลย
ไม่ต้องไปนู่นเนี่ยก็คืออันเนี้ยอะไรก็ได้หมดกันดงกันแดดกันล้างได้หมด
ใช่ ถูกต้องครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว
เลิศ
waterproof หรือว่า water resistant ที่เป็นแบบกันน้ำนะครับถ้ากันน้ำเนี่ยอาจจะต้องใช้ออยล์ล้างก่อน
ค่ะ อ๋อออยหลังก่อนที่นี่มีมันไม่มีใช่ไหมคะไม่มีโอเคไม่เป็นไรค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะก็แนะนำสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายอย่างพี่พิยาเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากทำงานกับฝุ่นผ้าเยอะมากเพราะเราตัดเสื้อผ้าใช่ไหมคะก็จะแพ้ง่ายมากตัวนี้ช่วยได้ให้หน้าเราแข็งแรงขึ้นพอแข็งแรงขึ้นเราจะไปใช้ยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นอันเนี้ยก็ไม่มีอาการแพ้ละนะคะ
ไม่มีครับ อืม แต่อยากให้กล้องซูมมามากเลยอะ ผิวดีมาก ผิวดีจริงๆสำหรับอายุเท่านี้
เห็นไหม เห็นไหมฉันไม่ได้พูดเองนะจ๊ะเธออ่ะนี่ดรเจวันนี้เสร็จแล้วก็สิ่งที่พี่จะใช้ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว body lotion
อ่า
body lotion นะคะ body lotion ที่เป็น
นี่ตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้ชอบมากอ่ะตัวนี้นะผิวตัวก็แพ้ง่ายเหมือนกันดรเจลเขาไม่ได้ผลิตอาบน้ำมาให้แม่ก็ไปหามาแล้วแบรนด์อื่นจะไม่พูดแต่ว่าแบรนด์นั้นก็ไม่มีครีมทาผิวอีกใช้ดรเจลอันนี้เขียนว่า Aqua
Aquaporin ครับ
Forest อันนี้สรรพคุณเป็นยังไง
ใช่จริงๆต้องบอกว่าตัวนี้เรานะทำมาขายคนจีนเลยตั้งแต่แรก
อ่ะ ฮะค่ะคนจีน
ใช่อันนี้ขายอยู่ที่ Tmall Global ที่จีน
ที่จีนเห็นไหมสินค้าเขาออกต่างประเทศ
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เราทำมาเป็นสูตรที่ค่อนข้างซึมง่ายแล้วก็ใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเพราะส่วนใหญ่คนพื้นผิวเอเชียจะไม่เหมือนกับต่างประเทศ
ใช่ ใช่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 
ถ้าต่างประเทศเนี่ยจะต้องเคลือบแบบโอ้โหทาทีนึงตัวเป็นปลาไหลเลยนะฮะแต่ว่าถ้าของเมืองไทยต้องเน้นทาแล้วซึมง่ายสำหรับสายที่เป็นผิวเอเชียเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือตัวนี้ไปบำรุงเซลล์ผิวเราให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคำว่า
อืมอืม อืมอืม
aquaporin เนี่ยคือเป็นตัวที่เปิดน้ำอยู่ในผิวของเรานะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าตัวนี้สามารถบำรุงได้ลึกผิวเราก็จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ
แล้วเรื่องระคายเคืองพี่ชอบมากเลยนะแล้วมันก็ซึมไปเลยไม่ได้มีเหนียวเหนอะหนะเนาะแต่ว่า คำว่าซึมเนี่ยมันไม่ได้ระเหยนะคะมันซึมเข้าไปเพราะเราจับถึงความลื่นความอะไรยังคงอยู่แต่ไม่เหนียวตัวนี้ชอบมากและเห็นบอกช่วยเรื่องความขาวด้วยกระจ่างใส
ใช่ ครับ ใช่ตัวนี้ก็มีสารสกัดจากพวกวิตามิน B3 เนี่ยซีนามายตัวพวกนี้ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน
ไม่ได้มีอะไรที่แบบกัดกัดผิวไม่มีใช่ไหมปลอดภัยเนาะอันเนี้ยโอ้เลิศอันนี้มากแล้วตัวที่สามที่พี่ย่าชอบก็คือ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยปลอดภัย 100% ครับ
ตัวนี้ค่ะ
นี่
ตัวนี้ค่ะตัวมัสซาจตัวนี้แหละใช้ดีมากใช้นิดเดียววันละครั้งนะพี่ย่าใช้เช้าหรือเย็นวันละครั้งเองเนี่ยอยากจะถามว่าตัวนี้ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะดรเจล
จริงๆตัวหลักของมันน่ะในการทำให้ผิวเรา firm ขึ้นมันคือตัวคาเฟอีนฮะ
คาเฟอีนใช่ไหมอ๋อ
คาเฟอีนเลยแล้วที่สำคัญคือตัวนี้นอกจากทำให้ผิว firm แล้ว
ค่ะ
ยังไปลดพวกการสลายไปสลายพวกเซลลูไลท์ที่อยู่ใต้ชั้นผิวด้วย
แสดงว่าทาไปเรื่อยๆเอวพี่ก็จะเล็กลงอีกใช่ไหม
ก็จะไม่เป็นผิวเปลือกส้มด้วย
เลิศ
แล้วก็พวกผิวแตกลายแล้วที่สำคัญคือนอกจากนี้หลายคนไม่รู้นะครับจะมีตัวนี้สามารถนำมานวดบริเวณที่ปวดได้
เลิศ อ่า อ๋อดีงาม
เพื่อทำให้เลือดของเราไหลเวียนดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้หายปวดได้ด้วย
อันนี้ก็จะเป็นสารสกัดจากพืชผักสมุนไพร
ทั้งหมดเลย
ของคนไทยหรือต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ ของเมืองไทยอย่างเดียวครับอันนี้
เมืองไทยอย่างนี้เห็นไหมสนับสนุนสินค้าไทยเห็นไหมล่ะ เราคนไทยเราต้องช่วยกันเนาะ ไทยด้วยกันไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเราถูกไหมคะอันเนี้ยเลิศชอบมากเฟย่าชอบอันนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งคอลลาเจนคอลลาเจนคอลลาเจนแบบนี้นี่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 โอเคนี่ค่ะนี่นี่อันนี้คอลลาเจนอันนี้กล่องเปล่าอันนี้ขวดจริงอ่ะเขาเขียน
คอลลาเจนอยู่นี่ฮะ นี่
DRC คอลลาเจนตัวนี้ทำมาจากอะไรพี่ทานแล้วชอบชอบ
โอเคจริงๆต้องบอกว่าเป็น pure คอลลาเจนแท้ 100% ถ้าเราเอา พวกเบตาดีนหรือว่าไอโอดีนเนี่ยลงไปหยดครับ
ค่ะ
ปกติถ้ามีแป้งผสมมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแต่อันนี้จะไม่เปลี่ยนเลย
เลิศทำมาจากอะไรฮะปลา
ตัวนี้ทำมาจากปลาทิลาเปียครับซึ่งเป็นปลาที่เป็นเกรดอยู่ที่阿拉สก้าเขาบอกว่า阿拉สก้าเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นเมืองน้ำแข็งแล้วมันหนาวมากๆ
ที่ อ่า
เพราะฉะนั้นคือการที่จะมีมนุษย์ไปอาศัยอยู่เนี่ยน้อย
อืม เลิศ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีการเดินเรือหรือนู่นนี่นั่นเยอะเท่ากับประเทศตามฝั่งเอเชียเพราะฉะนั้นปลาที่อยู่ตรงนู้นจะไม่ได้รับสารพิษหรือว่าโลหะหนักเลย
ก็แสดงว่าบริสุทธิ์มาก
บริสุทธิ์มากๆครับ
เก่งมาก คนไทยเรานี่เก่งด็อกเตอร์เก่งหมอก็เก่งนะว่าเจอคนเก่งๆใน TikTok เยอะมากถ้าไม่ลงมานะกระโจนอยู่ใน TikTok ก็จะไม่รู้เลยนะว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมันทำให้เราได้เจอคนมากหน้าหลายตาแล้วก็เขาเรียกมิตรภาพที่ดีแล้วเก่งมากอันเนี้ยฮะเราจะได้ไปบอกกับต่างชาติกันได้ว่าเฮ้ยบ้านเราก็มีคนเก่งๆเหมือนกันเนาะไม่ใช่ละพูดแต่ของต่างชาติอย่างเดียวอันนี้พี่พยาชอบมากเพราะว่าหนึ่งทานอยู่เป็นประจำแล้วก็เราพยายามสังเกตดูว่า เขาไม่ผสมอันอื่นเลย
ใช่ครับ
คอลลาเจนเพียวๆเขาไม่ได้ผสมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ชอบมากอันนี้เป็นของโปรดแต่ว่าพี่พยาเนี่ยนะที่ว่าเป็นเหมือนกับยูทหนึ่งที่สนับสนุนสินค้าไทยคอลลาเจนเนี่ยก็อาจจะมีเลือกให้เป็นตัวเลือกเนาะพี่เปรียบเสมือนร้านค้าใช่ไหมฮะพี่ก็อาจจะมีคอลลาเจนสัก2แบรนด์ให้ลูกค้าเลือกนะฮะอาจจะมีแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นของดร.เจลถูกไหมคะอาจจะมีบางคลิปเนี่ยก็อาจจะเป็นของแบรนด์อื่นที่
ครับ อืม
นี่ตัวนี้ค่ะทุกคนนี่พรีเซนเตอร์เขาก็ดีงามสินค้าเขาก็ดีงามแต่ยังไม่เคยทานอยากรู้ว่า LF ตัวเนี้ย
ครับ
ยังไงใดๆช่วยเรื่องอะไรคะ
ต้องบอกว่าตัวเนี้ยทำมาเพื่อ ตอบสนองตัวเองตั้งแต่ครั้งแรกเลยคือต้องบอกว่าตั้งแต่เปิดโรงงานมาทำอาหารเสริมลดน้ำหนักมาเยอะมากๆแต่ไม่เคยเห็นผลเลย
อ่า เออเลิศ อืม ใช่ไหม
ประมาณ 5-6 ปี
อืมอืมอืม
จนอันเนี้ยเราไปทำงานวิจัยครับแล้วก็ของร่วมกับมหาวิทยาลัย
อืม ฮะ
แล้วมหาวิทยาลัยเนี่ย เป็นคนที่ช่วยเราเนี่ยคิดค้นสูตร
อืม
จนกระทั่งเราได้สารสกัดตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฮังกรัส
ไฮกราสใช่ไหมฮะ
ฮังกรัสใช่ครับเป็น trademark ที่เป็นลิขสิทธิ์เราเจ้าเดียว ในประเทศ
ในประเทศไทยใช่ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็ตัวนี้มันสามารถลดระดับเจ้าตัว alpha glucosidase alpha amylase ซึ่ง2 ตัวนี้เป็นเอนไซม์ที่สำหรับย่อยแป้งและน้ำตาลเพราะฉะนั้นเวลาร่างกายเรากินเข้าไปจะดีมากๆกับคนที่เป็นเบาหวาน
อืม เบาหวานต้องมาเห็นไหม
ใช่
เนี่ย จะไม่หยุดดูคลิปเขาได้ยังไงสายให้ความรู้ขนาดเนี้ยไม่ได้มาขายของนะมันแนะนำมาบอกกล่าวอย่างเงี้ยอ่ะแล้วจะทานยังไงครับตัวนี้
ตื่นเช้ามาแค่เม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียวรู้เรื่องก่อนอาหาร
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติก่อนอาหารครับ 1-2 ชั่วโมงแต่ว่าถ้าสมมุติกลางคืนเรายังหิวอยู่สักประมาณบ่ายสองบ่ายสามกินได้อีกเม็ดหนึ่ง
อืม อ่า แล้วจะทำให้ร่างกายเราเหมือนเขาเรียกว่าง่วงเหงาแบบเหมือนวูบวาบอะไรไหมไม่เป็นไม่มีอาการใช่ไหม
ไม่เป็นครับ ไม่มีเพราะว่าตัวนี้เรามีการตรวจรับรองมาแล้วว่าไม่มีสารอันตรายอย่างพวกไซบูทามีนหรือลอคาซารีนครับ
อ่า อืมน่าสนใจมากแล้วเขาว่าดันนะในไลฟ์สดในคลิปเขาตัวนี้เยอะมากแสดงว่าต้องดีเดี๋ยวพี่เฟย่าขออนุญาตทุกคนขานี่ กดโชว์เลยทุกคนเพราะว่าพี่ย่านะ นี่เดี๋ยวเข้าไปที่ Dr.Jel ก่อนนะนี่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 ทุกคนขา นี่ สำหรับน้องๆที่อยากซื้อกินซื้อใช้หรือทำคลิปนะ นี่เข้าไป Dr.Jel เสร็จปุ๊บไปดูนะ Dr.Jel นี้ก็เขียนว่า LF นะฮะนี่ เพิ่มในตะกร้าตัวเองก็ได้เขามีเรื่องส่วนลดคูปองอะไรก็กดเข้าไปนะง่ายมากนะฮะแล้วถ้าเราอยากจะสั่งหลายๆอย่างก็เพิ่มโลรถเข็นแต่ถ้าเราซื้อเลยก็กดไปซื้อเลยนะฮะใส่ชื่อที่อยู่บ้านเลขที่เบอร์โทรให้เสร็จสรรพถ้ากดอยากได้2กล่องก็บวกบวกบวกเข้าไปถ้ากล่องเดียวก็จบนะคะแล้วก็จะมีการชำระเงินนะฮะ ใดๆก็ว่าไปแล้วก็กดที่เก็บเงินปลายทางถูกไหมฮะแล้วก็ตรวจสอบดูให้เรียบร้อยเราก็ทำการสั่งซื้อเห็นไหมเห็นไหมแม่ซื้อแล้วลูกๆอันนี้ใช้จริงซื้อจริงเห็นไหมขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อเลิศน้องๆที่ติดตามอยู่นะเข้ามาแล้วยังทำไม่เป็นยังกลัวนึกว่าเป็นมิจฉาชีพโดนลงโดนหลอกไม่ต้องกลัวค่ะมาอยู่กับเฟย่านะไม่ต้องกลัวเลย Dr.Jel เขามีหลายช่องมากเขาไม่ติดตามกลับไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจเราติดตามสิ่งที่ดีเอาไว้นะฮะแล้วไปดูว่าสินค้าในตะกร้าเขามีอะไรบ้างแม่พูดเองในนี้ทั้งหมดก็คงไม่ได้หนูชอบอะไรหนูก็ไปจิ้มเอานะคะอันนี้เราก็ เป็นความปรารถนาดีเนาะกับน้องๆที่จะเข้ามาในออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยและยังไม่รู้จะไปเวขายของอะไรสินค้าอะไรเนี่ยถ้าตามเฟย่าอยู่เนี่ยก็ดูแล้วกันว่าเฟย่า present อะไรนะคะแล้วก็มั่นใจเถอะเฟย่าคัดสรรแต่ของดีๆขนาดในลงทุนนะคะมาจากกรุงเทพมาตามหา Dr.Jel ถึงนครปฐม แล้วน้องชายสุด love คนนี้ก็ดีมาก say yes ตอบรับนี่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนพี่จะต้องขอบคุณน้องมากนะคะ
ยินดีเสมอครับ
ขอบคุณมากแล้วก็ ให้ความรู้ดีมากนะคะเดี๋ยวพี่ต้องไปทำตรงอื่นต่อละยังไง ของแท้ Dr.Jel เนี่ยของแท้ค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายแล้วนะคะเดี๋ยวขอแชทรูปนิดนึงค่ะ เป็นไงตัวจริงพี่สวยไหม